ตัวไม่
ไหนพ่อ
นี่ หอยขมหอยข้ม
โอ ไซส์วันนี้ผักตบเพียบเลยพ่อ ทั้งคลองผักตบเต็มเลยวันนี้ วันนี้มีภารกิจใหม่ เรามาเก็บหอยกัน คราวที่แล้วก็ได้ไปนะวันนั้น จับกินชาแนลเขา เก็บให้เนาะพ่อเนาะ อร่อย หอยเนื้อเยอะ นี่ค่ะ
ไม่รู้มันจะลึกหรือเปล่า
ต้องลองดูให้พ่อลง
ลึกหรือเปล่า
ไม่น่าลึกนะ
หรือหรือ
ลึกไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
มองเห็นปะ
ตัวไม่
เอกลงฝั่งนะ ไหนพ่อ
นี่ หอยขมหอยข้ม
โอ ไซส์กลาง
มาบุกป่าผักตบ
<laughs>
ครับ
มาดูกัน ร้อนหน่อย มาดูกันวันนี้เราจะได้เยอะไหมมันจะมองเห็นหรือเปล่าเนี่ย ลูกใหญ่ก็มีนะ หากินตามธรรมชาติค่ะ วันนี้ผักตบเพียบเลยพ่อ ทั้งคลองผักตบเต็มเลยวันนี้ ฝั่งนี้เขายังไม่ได้รื้อผักตบ ค่อยๆเก็บไปนะคะ มองเห็นไหม เปลี่ยนฟากนะคะ มาเอาอีกฟากหนึ่ง มันมองไม่ค่อยเห็นเหรอพ่อหรือว่าไง
อะไรมองไม่เห็น
หืม มันมองเห็นหรือว่าต้องงมหาเอา
งง
อ๋อ แดดแรงอยู่เลย หนูมาทำไมลูก หืม อะไร โอ้ย ได้ทีละก้อน <laughs> ทีละอันสองอันนะคะ หาหอยนี่ก็ลำบากเหมือนกันนะพ่อนะ นี่หาหอยในดงผักตบ ดีนะไม่มีฉีด สารเคมี ไม่มีฆ่าหญ้า เขาใช้ตัดเอา หอยเราก็จะสะอาด มันไม่มีสารเคมีมาปะปน เหนื่อยไหม ก็จะได้แต่ละตัว เป็นไงมั่ง พักก่อนไหม
ฮะ เดี๋ยวไปดูตรงโน้นนะ
ไปดูตรงไหน
ตรงโน้น
โอเค ไปเดี๋ยวไปดู ยังร้อนอยู่เลย ปกติเรามาตกปลานะคลองนี้ วันนี้ขอหาหอยก่อน ไหนมาดูสิ
ได้นิดเดียวนะครับ เอาไว้แค่ พอทำกับข้าว นี่ฮะ หอยขมครับ หอยขม โอเค ไป
ได้ถ้วยไหม ได้พอถ้วย
ได้ถ้วยพอดี ได้ถ้วยพอดีเลย
ร้อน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  ฮ้อนก็บ่ต้องบ่น บ่นค่อยก็บ่บ่น คนจนบ่ไหวต้องไหว เฮ้อ ม่วนกว่าเพลง จะเดินไปทางไหนนะ